เมื่อพูดถึงเรื่องข้อพิพาทและเรื่องไก่เกลี่ยนะคะมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนกันบ้างโดยกลุ่มผู้ค้าในตลาดไนท์พลาซ่าหัวหินค่ะได้เข้ายื่นหนังสือต่อเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อขอให้ทางด้านของเทศบาลเมืองหัวหินช่วยเหลือการคัดค้านโดยเสนอให้เทศบาลนั้นเป็นผู้เช่าแทนบริษัทเอกชนนะคะเนื่องจากเกรงว่าหากเอกชนนั้นเป็นผู้มาเช่าก็อาจจะมีราคาหรือว่าเก็บราคาค่าเช่าพื้นที่นั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ค้าค่ะ
ผู้ประกอบการค้าที่อยู่ในบาซ่า ที่ส่วนหนึ่ง
ที่ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหินกลุ่มผู้ค้าในตลาดไนท์พลาซ่าหัวหินได้รวมตัวกันกว่า ห้าสิบ คนนำโดยนายมนตรีชูผู้ประธานกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าหัวหินบาซ่าเข้ายื่นหนังสือเพื่อขอให้ทางเทศบาลเมืองหัวหินช่วยเหลือการคัดค้านกรณีการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ประกาศเชิญชวนเสนอโครงการพัฒนาที่ดินหัวหินบาซ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาโดยกำหนดการซื้อซองเสนอโครงการพัฒนาที่ดินในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมกำหนดยื่นซองเสนอโครงการในวันที่
ประกอบกับชาวประมงเดิมของหัวหิน ร่วมด้วยกันสองพัน เขาบอกเช่าไม่ได้เขา
สามสิบมิถุนายนนี้รวมถึงกำหนดการประกาศรายชื่อผู้เสนอโครงการที่ผ่านการพิจารณา
ทราบนะ เมื่อนั้นค่อนข้างยากแต่ท่านท่านส่วนหนึ่งท่านไปผิด
ด้านเทคนิคในวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมและจะทำการเปิดซองราคาในวันที่ยี่สิบเก้า
ถูกทางแล้ว แต่มีข้อแม้ว่า
กรกฎาคมซึ่งทางกลุ่มผู้ค้าในตลาดไนท์พลาซ่าหัวหินจึงมีความประสงค์ขอคัดค้านการประกาศเชิญชวนเสนอโครงการพัฒนาที่ดินหัวหินบาซ่าในครั้งนี้โดยขอให้การรถไฟยกเลิกการประกาศเชิญชวนเสนอโครงการเนื่องจากกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าหัวหินบาซ่า
การถือส่วนหนึ่งของ ร้านค้า ก็มาบังคับ ให้เทศบาล ย้ายพ่อค้าแม่ค้า ตอนนั้นไม่ได้
ต้องการเจรจาและหาข้อตกลงในครั้งนี้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
เมื่อผมหัวหิน ท่านทราบไหมว่า
โดยนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวว่าการประกาศเชิญชวนเสนอโครงการในครั้งนี้มีความเห็นว่าไม่ยุติธรรม
สร้างเสียง ลูกศร สถานเรือนหรือสถานที่
สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าหัวหินไนท์บาซ่าจึงได้เข้าร่วมการคัดค้านในครั้งนี้ด้วยโดยในวันที่
ที่ระบบกับกิจการเมืองหัวหิน
เจ็ดมิถุนายนทางนายกเทศมนตรี
โดยตัวผม ไปขอเช่า
ก็จะไปร่วมยื่นหนังสือพร้อมกับผู้ประกอบการร้านค้าหัวหินไนท์บาซ่าเพื่อให้การรถไฟแห่งประเทศไทยระงับการยื่นซองประมูลในครั้งนี้ด้วย
ประกอบกับชาวประมงเดิมของหัวหิน ร่วมด้วยกันสองพัน เขาบอกเช่าไม่ได้เขา
ในส่วนของกลุ่มผู้ค้าในตลาดไนท์พลาซ่าหัวหินได้กล่าวว่าตลอดระยะเวลากว่ายี่สิบปี
ทราบนะ เมื่อนั้นค่อนข้างยาก แต่ท่านท่านส่วนหนึ่งท่านไปผิด
ทางผู้ประกอบการได้จ่ายค่าเช่าร้านมาโดยตลอดโดยผ่านทางเทศบาลเมืองหัวหิน
ถูกทางแล้ว แต่มีข้อแม้ว่านายกสำเร็จรูปไป
ซึ่งการให้บริษัทเอกชนเข้ามาประมูลพื้นที่ในครั้งนี้มีความไม่ชอบธรรม
ท่านท่าน
และมีการคัดค้านมาโดยตลอดการเปิดประมูลในครั้งนี้ควรจะเปิดโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้ามีสิทธิ์รับรู้เรื่องราวก่อนที่จะมีการปรับปรุงและในขณะเดียวกันทางผู้ประกอบการร้านค้าก็มีการปรับปรุงขึ้นค่าเช่าให้กับการรถไฟอย่างเหมาะสมจึงขอให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาถึงกรณีดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการยื่นหนังสือให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและยื่นหนังสือต่อรัฐสภาโดยประธานกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเป็นตัวแทนในการรับหนังสือและได้รับปากว่าจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยความเป็นธรรม
นะครับได้มี การเปิด เปิดซองประกวดราคาโดยทางอินเทอร์เน็ตโดยทาง ตาม ประกวดราคาทั่วๆไป เมื่อมีการประกวดราคาชาวบ้านเห็นแล้วว่า มันมันไม่ไม่เป็นธรรมสำหรับพวกเขา ซึ่งพวกเขาเดิมนั้น ย้ายจากชายหาดขึ้นมา มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ที่บาซ่านี้ก็ส่วนหนึ่งเอาร่วมด้วยให้กับทางราชการให้การรถไฟ ครับครับพอการรถไฟ เห็นว่า ตรงนี้น่าจะทำประโยชน์อะไรได้ก็จะไล่เขาออกไปอีก โดย ประกวดราคาแล้วก็จะเอานายทุนมาลงทุนตรงนี้ตัวเขาซึ่งหาเช้ากินค่ำ อยู่แล้วนะครับคือไม่เป็นธรรมสำหรับเขา เขาจึงรวมตัวกันมาขอความเป็นธรรมโดยเดิมทีเทศบาลเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างตรงนี้ ครับว่าเทศบาลน่าจะมีส่วนร่วมที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้ นะเขาจึงก่อตัวกันขึ้นมาขอให้เทศบาลช่วยประสานงานกับการรถไฟโดยวันที่เจ็ดนี้ผม เขาขอให้ผมร่วมไป กับ พวกเขาด้วยพวกพ่อค้าแม่ค้าเพื่อไปหาผู้ว่าการรถไฟไปคุยกับผู้ว่าการรถไฟขอให้ผู้การรถไฟระงับ การประมูลครั้งนี้ขอให้เช่าเข้าเช่าเหมือนเดิมโดยจะตกแต่งร้านอย่างไร ออกแบบมาหรือยังไงหรือได้ยังไงก็แล้วแต่เขาขอเป็นคนเช่าเองทำเอง นะครับ
อืม กลุ่มพ่อค้าแม่ค้านี่ได้มายื่นต่อเทศบาลเนี่ย เราต้องการให้เทศบาลดำเนินการยังไงบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางเทศบาลนะครับที่รับเรื่องราวการร้องทุกข์นะฮะในส่วนของพ่อค้าแม่ค้า นะครับในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยวันนี้ก็มาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะฮะ ในบาซ่าเนี่ยนะครับประกอบด้วยพ่อค้าแม่ค้าประมาณสามสิบแปดรายและที่ผ่านมาเนี่ย การรถไฟนะครับก็ได้มี การที่อยากจะเปิดประมูลโดยเอาเอกชนเข้ามานะครับซึ่งเราก็มีการ ปรับค่าเช่าขึ้นนะครับให้กับการรถไฟตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับอย่างไรเสียนะครับก็อยากจะฝากกับทาง สื่อมวลชนนะครับหรือผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ ช่วยเป็น หลักช่วยเป็นกำลังให้กับทางกลุ่มผู้ประกอบการตรงนี้ด้วย
วันที่เจ็ด